แรกมีตอนนี้จะพาคุณไปพบกับอาสนวิหารอุตเพนสเก้เมืองเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์กันครับ อาสนวิหารอุตเพนสเก้เป็นโบสถ์ออร์โธดอกซ์รัสเซียที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปตะวันตก ตั้งอยู่บนเนินเขาในเขตประวัติศาสตร์ กาตายานอกกาของเฮลซิงกิ สถาปัตยกรรมเก่าแก่อันยิ่งใหญ่ งดงามแปลกตานี้ สะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของรัสเซียที่มีต่อเฮลซิงกิ เป็นสิ่งที่หลงเหลืออยู่ของจักรวรรดิรัสเซียที่เคยปกครองฟินแลนด์อยู่นานกว่า100 ปี อาสนวิหารอุตเพนสเก้เริ่มสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1862 โดยใช้เวลาในการก่อสร้าง 6 ปีจึงแล้วเสร็จ สถาปนิกผู้ออกแบบคืออาเล็กซี่ กอนอฟสตาเยฟ อาสนวิหารแห่งนี้มีต้นแบบจากโบสถ์ศตวรรษที่ 16 ในมอสโกของรัสเซีย สถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่นี้จึงสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของรัสเซียที่มีต่อเฮลซิงกิ และสิ่งที่หลงเหลืออยู่ของจักรวรรดิรัสเซียในฟินแลนด์ได้เป็นอย่างดี ด้านนอกอาสนวิหารมีสีสันแปลกตาซึ่งหาชมได้ยาก โดยตัวอาคารเป็นสีน้ำตาลอิฐ ซึ่งอิฐส่วนใหญ่ที่ใช้ในการสร้างอาสนวิหารแห่งนี้นำมาจากป้อมโบมานซุนในโอลัน ซึ่งถูกทำลายลงในสงครามไครเมีย ซึ่งเป็นสงครามระหว่างจักรวรรดิรัสเซียกับฝ่ายพันธมิตรในช่วงปีคริสตศักราช 1854 มหาวิหารอุสเพนสเก้มีเอกลักษณ์อันโดดเด่นอยู่ที่หลังคาโดมสีเขียวอ่อน ซึ่งมียอดโดมสีทอง สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล ซึ่งนอกจากความสวยงามที่ยังสามารถมองเห็นได้ชัดเจนในยามกลางวันแล้ว ในยามค่ำคืน มหาวิหารแห่งนี้ก็ยังมีการประดับประดาแสงไฟงดงามไม่แพ้กัน ภายในอาสนวิหารตกแต่งอย่างวิจิตรงดงาม ด้วยสีทองและอัญมณี ทันทีที่ก้าวเข้าไปภายใน นักท่องเที่ยวจะตื่นตาตื่นใจกับการเดินทางกลางโบสถ์ซึ่งมีเพดานสูงสง่างาม ซึ่งหากลองเปรียบเทียบระหว่างโบสถ์ออร์โธดอกซ์รัสเซียแห่งนี้ และโบสถ์ลูเทอรันที่มีอยู่เป็นส่วนใหญ่ในเฮลซิงกิแล้ว จะพบความแตกต่าง คือโบสถ์ออร์โธดอกซ์รัสเซียจะเน้นการตกแต่งที่หรูหราอลังการกว่ามากทีเดียวครับ
ทุกสิ่งล้วนมีจุดเริ่มต้น แรกมีจะพาคุณผู้ฟังไปค้นหาทุกคำตอบ ติดตามฟังแรกมีได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ